สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับพบกับผมเอ็มกันตโชติราชภัยอีกเช่นเคยนะครับกับช่องทางสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูผ่านแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่ท่านกำลังติดตามรับชม TikTok นะครับรวมถึง Facebook Fanpage ในชื่อ M Property นะครับวันนี้ก็ เป็นสาระเกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ที่มีการจดทะเบียนและเขาเรียกว่านิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรซึ่ง นิติบุคคลนะครับนั่นก็คือบุคคลตามกฎหมายนะครับซึ่งบุคคลตามกฎหมายมีสองประเภทก็คือบุคคลธรรมดาก็คือพวกเราที่มีลมหายใจนะครับมนุษย์นี่เองคนหรือมนุษย์เขาเรียกว่าบุคคลธรรมดา กับประเภทที่สองบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นให้มีสถานะ เสมือนมนุษย์นะครับ แต่ไม่ใช่มนุษย์นะครับนั่นก็คือนิติบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็เป็นนิติบุคคลประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนิติบุคคลผู้พักอาศัย อันนี้ก็มีประเด็น ที่มีข้อสอบถามมานะครับว่าในการประชุมใหญ่ สามัญนะครับของสมาชิกครั้งแรกนะครับภายหลังการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร มีรายละเอียดอย่างไรนะครับจริงๆก็มีประเด็นแหละว่าจะนับคะแนนเสียงอย่างไร แล้วก็ในวาระ ของการประชุมใหญ่สามัญ ประจำปีครั้งแรกของสมาชิกเนี่ยจะต้องมีการ บรรจุวาระการประชุมอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกันนะครับสำหรับ อาจจะมือใหม่หรือผู้ซื้อบ้านจัดสรรรายใหม่ๆที่ยังไม่มีประสบการณ์รวมถึงผู้ที่กำลังที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับในส่วนของกฎหมายเกี่ยวกับหมู่บ้านและคอนโดนะครับจะได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับ ในส่วนของ การประชุมเพื่อจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับ จะใช้เกณฑ์การนับคะแนนเสียงก็คือหนึ่งแปลงโฉนดที่ดิน เท่ากับหนึ่งรายเป็นหนึ่งคะแนนเสียงนะครับในการประชุมจัดตั้งอันนี้พอหลังจากการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแล้วเจ้าพนักงานที่ดินมีการจดทะเบียนแล้วนะครับสถานะของคะแนนเสียงนะครับ ของสมาชิกจะถือบังคับตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงว่าด้วยการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งอาศัยอำนาจตามความที่กำหนดไว้ในมาตรา หก ประกอบมาตรา สี่สิบห้า วรรคท้าย ของพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับดังนั้นในส่วนของข้อ สิบสี่ ของกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่าในคะแนนเสียงของสมาชิกแต่ละราย นะครับ มีอัตราส่วนคะแนนเสียงเท่ากับ ค่าใช้จ่ายในการจัดการและบำรุงรักษาสาธารณูปโภคนะครับอันนั้นก็จะเป็นประเด็นปัญหาในข้อสอบถามขึ้นมาทันทีเลยว่าแล้วในการประชุมใหญ่สามัญของสมาชิกครั้งแรกมันยังไม่มีการรับรองอัตราการจัดเก็บค่าใช้จ่าย นะครับ จะนับคะแนนเสียงอย่างไรนะครับอันนี้ก็ อาจจะอธิบายเพื่อจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับหนึ่งก็มันสามารถใช้ได้สองลักษณะ นะครับก็คือเป็นการอนุโลมโดยใช้การนับคะแนนเสียง จากการ ประชุมจัดตั้งนิติบุคคลคือหนึ่งแปลงหนึ่งรายก็ได้นะครับหรือสองจะไปใช้ในส่วนของ อัตรา การจัดเก็บค่าบริการสาธารณะนะครับก่อนจัดตั้งนิติก็ได้นะครับก็คืออัตราที่ต้องจ่ายค่าบริการสาธารณะรายเดือน นั่นก็กลายเป็นอัตราส่วนคะแนนเสียงนะครับ อันนี้มันเป็นการอนุโลมนะครับอนุโลมบังคับใช้เฉพาะการเนื่องจากในการประชุมใหญ่ สามัญของสมาชิกครั้งแรกมันยังไม่มีการรับรองอัตราการจัดเก็บค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นการอนุโลมโดยอาจจะใช้หนึ่งแปลงหนึ่งเสียงอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับหรือจะใช้เป็นอัตราค่าส่วนกลางในส่วนของบริการสาธารณะที่มีการจัดเก็บก่อนจัดตั้ง ก็ได้นะครับโดยก็มีการแจ้งในที่ประชุมก่อน นะครับว่า จะใช้ เกณฑ์การนับคะแนนเสียงอย่างไรนะครับเพื่อทำให้เอาเวลาไป จดทะเบียนนะครับรายชื่อคณะกรรมการในกรณีที่ในการประชุมจัดตั้งไม่มีการ แต่งตั้งหรือเลือกตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรไว้นะครับและจำเป็นที่จะต้องมา เลือกคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรในการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกนะครับแต่จริงๆแล้วมันผิดคอนเซ็ปต์หรือหลักการนะเดี๋ยวผมต้องอธิบายไว้ก่อนสิ่งที่ มักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะเจ้าพนักงานที่ดินนะครับเจ้าพนักงานที่ดินก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าในกฎกระทรวงกำหนดไว้แต่เพียงว่า จดทะเบียนนิติรับรองข้อบังคับแต่งตั้ง ส่วนของตัวแทนที่จดทะเบียนนะครับแต่ลืมคิดไปว่า นิติบุคคลนะครับที่ถูกจัดตั้งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยกฎหมาย หรือโดยการจดทะเบียนก็ตามจะต้องมีตัวแทนหรือผู้ทำการแทนตามกฎหมายนะครับในส่วนนี้ผมได้ทำหารือไปยังสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะครับกรมที่ดินนะครับก็ส่งผ่านทางอีเมลไปนะครับรวมถึงผมได้ส่งในส่วนของ เอกสารเปิดนะครับเกี่ยวกับการจัดตั้งสมาคมสหกรณ์อะไรต่างๆซึ่งเป็นนิติบุคคลที่มีความคล้ายคลึงกันอย่างยิ่งนะครับกับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนื่องจากเป็นอ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งเวลาจะจดทะเบียนสมาคมจดทะเบียนสหกรณ์ต้องมีตัวแทนตามกฎหมายนะครับในวันที่จดทะเบียนนะครับณเวลาที่จดทะเบียนนะครับไม่ใช่ว่าไป เลือกตั้งหรือแต่งตั้งกันหลังจากการจดทะเบียนดังนั้นก็เป็นส่วนที่ทาง สำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คงจะนำเรียนหารือต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดิน กลางนะครับรวมถึง คณะกรรมการพิจารณากฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนะครับในการมาดูว่าในกฎกระทรวง อาจจะต้องมีออกเป็นฉบับที่สองไหมนะครับในการที่จะทำให้ในการ ขอจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลมีความบริบูรณ์มากที่สุดนะครับเพราะว่าหากไม่มีการ เลือกตั้ง คณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรในการประชุมเพื่อจัดตั้งนิติบุคคล นั่นหมายถึงว่า นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรไม่มีตัวแทนตามกฎหมายนะครับไม่มีคนเรียกประชุมใหญ่นะครับซึ่งในปัจจุบันหลายๆที่ก็ใช้การหาทางออก นะครับก็เรียกว่าถูไถกันไปอย่างเช่นไปกำหนดวาระว่าแต่งตั้งตัวแทนเพื่อเรียกประชุมใหญ่อย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวแทนตามกฎหมายนะครับแล้วก็สองก็คือมันมีภาระหน้าที่ นะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่มีการจดทะเบียนแล้วนะครับจะต้องมีการ ไป ยื่นขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรนะครับทำไมต้องมีเพราะว่า นิติบุคคล มีคู่สัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาบริการสาธารณะต่างๆนิติบุคคลต้องจ่ายเงินนะครับไม่ว่าจะจ่ายเงินให้กับการไฟฟ้าประปาจ่ายเงินให้กับบริษัทรอพอหรือพนักงานรอพออะไรต่างๆนะครับตามประมวลรัษฎากรถือว่าเป็นผู้จ่ายเงินได้ดังนั้นจะต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับซึ่งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็ต้องไปขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรในฐานะนิติบุคคล นะครับ แล้วนะมันกำหนดระยะเวลาไว้หกสิบวัน แล้วคิดดูว่าเมื่อ จัดตั้งมาแล้ว นะครับไม่มีตัวแทนตามกฎหมายนะครับ เลยต้องเรียกประชุมใหญ่ ไม่มีคนเรียก เนื่องจากไม่มีตัวแทน ดังนั้นตัวสมาชิก ผู้ซื้อซึ่งกลายเป็นสมาชิกก็ต้องทำหนังสือรวมตัวกันร้องขอต่อนิติบุคคลนะครับที่ไม่มีตัวตนนะครับเพื่อขอให้เรียกประชุมใหญ่ภายในสามสิบวัน นะครับแล้วรอพ้นกำหนดสามสิบวัน พอพ้นจากกำหนดสามสิบวันปุ๊บวันที่สามสิบเอ็ด สมาชิกที่ร้องขอก็ต้องแต่งตั้งตัวแทนทำหนังสือเวียนแจ้งทุกรายเพื่อเรียกประชุมใหญ่วิสามัญขึ้นและเพื่อให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการโดยต้องส่งหนังสือเชิญประชุมล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนะครับสามสิบบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ล่ะครับสี่สิบห้าวัน นะครับสี่สิบห้าวันแล้ววันประชุมนะครับกว่าจะถอดรายงานการประชุมออกมา กว่าจะนำยื่นจดทะเบียนรายชื่อคณะกรรมการคงไม่จบภายในสิบห้าวันนะครับบางที่ก็ยืดไปเป็นปีก็มีถ้าในกรณีมีการคัดค้านมีการฟ้องร้องมีการเพิกถอนมติที่ประชุมนะครับ คือความวุ่นวายจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้น ในส่วนของผมที่มีการ จัดเสวนาการจัดประชุมใหญ่จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรผมกำหนดวาระไว้เลยนะครับว่าเป็นการเลือกตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรร ให้ซึ่งเป็นตัวแทนและผู้ดำเนินกิจการตามกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบหก นะครับ ดังนั้นแล้วผมก็นำเอามติที่ประชุมของการ จัดตั้งนะครับ ระบุไว้ในบทเฉพาะกาลนะครับว่าให้ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรชุดแรกในวันประชุมจัดตั้ง เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรนับแต่วันที่จดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลนะครับดังนั้นในชุดแรกจึงไม่ต้อง นำเอารายชื่อคณะกรรมการไปจดแจ้งนะครับเพราะมันจะปรากฏในข้อบังคับในบทเฉพาะกาลก็ถือว่ามีตัวแทนตามกฎหมายครบถ้วนบริบูรณ์นะครับเขาเรียกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับมันต้องมี ประธานกิริยากรรมเหมือนกันในนิติบุคคลนะครับทุกประเภทนะครับ เมื่อเกิด สถานะขึ้นมาแล้วมันต้องมีตัวแทนตามกฎหมายนะครับดังนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับบางที่ก็ มีถกเถียงกันแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมนะครับต้องมีการเรียกประชุมเป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนะก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ต้องเข้าใจนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่เองเนี่ยปฏิบัติงานภายใต้กรอบระเบียบ ทางราชการนะครับก็จะถือว่าอะไรที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้ก็ถือว่าไม่มีอำนาจนะครับก็เลย อาจจะมีความกลัวสักเล็กน้อยนะครับบางส่วนก็มีการกลัวในส่วนของอาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดตามประมวลกฎหมายอาญาว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับก็เป็นส่วนที่ทางพนักงานเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงข้อพิพาทพวกนี้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่คุ้มกับการนำอายุราชการมาเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็ต้องอ่าให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันก่อน นะครับซึ่งจริงๆแล้ว เจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับคือเมื่อจดทะเบียนจัดตั้งแล้วมันต้องมีคณะกรรมการในวันที่มีการจดจัดตั้งเลยนะครับเพราะว่าจะได้เป็นตัวแทน มีอำนาจเต็มในการดำเนินการ นะครับหรือถ้ามองว่าอยากให้เป็นกรรมการเฉพาะการ นะครับก็ต้องไปกำหนดไว้ในบทเฉพาะการของข้อบังคับนะครับ อันนี้ตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจมาท้วงติงในส่วนของการกำหนดไว้ท้าย บทเฉพาะการนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องหารือไปยังสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะครับหรือคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดก่อนนะครับจะใช้อำนาจโดยพลการในการมาใช้ดุลพินิจหรือวินิจฉัยข้อบังคับซึ่งเป็นส่วนของกฎหมายไม่ได้นะครับเนื่องจากพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าพนักงานที่รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับดังนั้นบางส่วนอาจจะไปสำคัญผิดสำคัญหน้าที่ผิดมาท้วงติงผิดนะครับก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นการ บอกกล่าวเพื่อให้ทางพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับในสำนักงานที่ดินต่างๆได้เข้าใจด้วยบทบาทกรอบอำนาจหน้าที่ของท่านเมื่อท่านคิดว่ามันเกินกว่ากรอบอำนาจหน้าที่ท่านอย่าเสี่ยงท่านก็ทำหารือไปนะครับมันยังมีคนที่มีอำนาจตัดสินใจเหนือท่านอยู่นะครับแต่การที่ให้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับดังนั้นอะไรที่เราไม่แน่ใจเราไม่ชัวร์นะครับหารือกับผู้ที่อยู่เหนือกว่านะครับตามสายลำดับการบังคับบัญชานะครับเพราะในพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินเขากำหนดไว้นะครับในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญาไว้นะครับในมาตรา สิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับว่าใครบ้างเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎ ตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับดังนั้นท่านต้องเข้าใจบทบาทนะครับก็ สิบสี่นาทีเศษนะครับก็เป็นการอธิบายนะครับในส่วนของ หมู่บ้านจัดสรรที่มีการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับและจะมีการเรียกประชุมใหญ่ครั้งแรกนะครับก็ถือเกณฑ์การนับคะแนนเสียงอย่างไรนะครับก็อย่างที่ผมอธิบายจะใช้เกณฑ์ หนึ่งแปลงหนึ่งเสียงก็ได้หรือจะใช้การนับจาก อัตราค่าส่วนกลางรายเดือนที่เป็นค่าบริการสาธารณะก่อนจัดตั้งก็ได้นะครับเป็นการ ใช้โดยอนุโลมนะครับซึ่งจะต้องปรากฏอยู่ในรายงานการประชุมและต้องมีการหารือต่อที่ประชุมก่อน นะครับเพื่อหนึ่งเซฟตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไปคิดโดยที่ไม่มีการอธิบายความเป็นมาเลยว่าเราคิดคำนวณยังไงนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจในการท้วงติงนะครับว่าหากไม่มีการหารือในที่ประชุมแล้วเนี่ย จะถือการนับแบบไหนก็ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทางพนักงานเจ้าหน้าที่ฟันธงได้ว่าถูกหรือผิดนะครับเพราะ ท้ายสุดมันต้องอยู่ภายใต้ที่ประชุมใหญ่ดังนั้นจึงต้องหารือนำแจ้งต่อที่ประชุมก่อนว่าจะใช้การนับแบบไหนนะครับซึ่งได้จะจะได้ปรากฏในรายงานการประชุมด้วยเพราะหนึ่งการประชุมใหญ่ครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่มีการรับรองอัตราการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการจัดการและบำรุงรักษาสาธารณูปโภคดังนั้นจึงยังไม่สามารถรู้คะแนนเสียงที่แน่นอนของสมาชิกแต่ละแปลงได้นะครับเพราะมันจะไม่เหมือนกับคอนโด หรืออาคารชุดเพราะอาคารชุดจะใช้พื้นที่ห้องชุดเป็นคะแนนเสียง นะครับดังนั้น ก็ถือว่าจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับเกี่ยวกับการ นับคะแนนเสียงหลังจากเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับบางส่วนอย่างหลายๆคลิปที่ผมบอกมาเนี่ยความเข้าใจผิดนะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรไปเขียนในข้อบังคับว่าหนึ่งแปลงหนึ่งเสียง บางที่ล่าสุดในปีหกห้าที่ผมมีการแก้ไข ทำร่างแก้ไขไปเขียนหนึ่งหลังหนึ่งเสียงโดยใช้ ทะเบียนบ้านถามว่าเวลาคุณไป โอนบ้านหรือที่ดินเนี่ยคุณไปโอนที่อำเภอหรือคุณไปโอนที่สำนักงานที่ดิน นะครับแล้วพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินเนี่ยเขามี ตัวไหนของพระราชบัญญัติที่อ้างถึงทะเบียนบ้านหรือทะเบียนราษฎร์ไหม ก็ไม่มีนะครับดังนั้นบางที ไปกำหนดอะไรที่ไม่ดูกฎหมายเป็นหลักแล้วมันก็ทำให้เกิดความผิดเพี้ยน บางทีการประชุม หมู่บ้านบางทีใช้การยกมือหลังเป็นนิติอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดการนับคะแนนเสียงที่ผิดพลาดนะครับ ดังนั้น ควรที่จะทำให้ถูกต้องอะไรที่ผิดแล้วทำให้ถูกนะครับผู้ไม่รู้ไม่ผิดนะครับแต่ถ้ารู้แล้วไม่แก้ไข ผมก็ว่าแย่นะ นะครับเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับในการโหวต หรือการลงมตินะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ต้องใช้ใบโหวตนะครับ รวมถึงของคอนโดด้วยก็ต้องใช้ใบโหวตอย่างเงี้ยก็ต้องรู้ก่อนว่าในวาระการประชุมวาระไหนบ้างที่ต้องมีการโหวตหรือมีการลงมติ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเสริมให้นิดนึงวาระที่จะมีการลงมติคือวาระเพื่อพิจารณาและลงมติ นะครับ เช่น การรับรองรายงานการประชุมใหญ่คราวที่ผ่านมานะครับมันจะปรากฏอยู่ในวาระที่สองแต่ถ้าไม่มี การรับรองรายงานหมายถึงว่ารายงานมันอาจจะยังไม่เสร็จ นะครับก็เลื่อนวาระอื่นขึ้นมาเป็นวาระที่สองแต่วาระที่สองโดยมาตรฐานคือวาระ รับรอง รายงานการประชุมใหญ่นะครับในคราวที่ผ่านมาอย่างน้อยเป็นการทวนนะครับว่าในคราวที่ผ่านมาแล้วมีการประชุมอะไรกันบ้างโดยสรุปคร่าวๆนะครับทำให้ที่ประชุมณปัจจุบันจะได้รู้ความเป็นมานะครับรวมถึงต้องมี สำเนารายงานการประชุมใหญ่ ทุกครั้งนะครับเก็บไว้ที่นิติบุคคลนะครับซึ่งทางสมาชิกสามารถไปขอคัดถ่ายได้นะครับก็ตามที่กำหนดทั้งในหมู่บ้านทั้งคอนโดมันจะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคำถามพ่วงท้ายว่าเอกสารของนิติบุคคลเราควรจะเก็บไว้ประมาณกี่ปีถึงจะสามารถทำลายได้ เอ่อจริงๆของหมู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรที่กำหนดไว้แน่นอนนะครับของคอนโดก็มีกำหนดไว้ว่าเก็บไว้ไม่น้อยกว่าสิบปีนะ นะครับซึ่งก่อนที่จะทำลาย มันจะต้องมีการทำสำเนาในรูปของไฟล์ดิจิตอลไว้ไม่ว่าจะเป็นแกนสแกนเป็นในรูปของ พี ดี เอฟ ไมโครฟิล์มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันนะครับเพื่อทำให้เอกสารในส่วนนั้นเมื่อจะทำลายมันก็ยังมีสำเนาที่เป็นดิจิตอลอยู่ นะครับอันนี้การทำลายเพื่อลด ปริมาณของกระดาษหรือเอกสารอะไรต่างๆที่มันบางทีมัน หาที่เก็บไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าเป็นสิบปีปริมาณมันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเอกสารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบิลใบเสร็จ งบรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในหนึ่งปีเนี่ยโอ้โหผมว่าหลายปึ้งหลายกล่องพอสมควรและยิ่งเป็นสิบปีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุป ในประเด็นปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็มีเสริมให้นะครับก็เข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีแล้วผมถือว่าสมควรแก่เวลาและทุ่มท้วมแล้วนะครับในช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูและผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปรวมถึงกัลยาณมิตรที่ได้ติดตามรับชมนะครับอย่างน้อยเป็นการจุดประกายทางความคิดนะครับให้เกิดการแชร์แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์และให้รู้ถึงข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับ ในข้อมูลหนึ่งที่เราได้รับมาเราต้องมีการกลั่นกรองก่อนนะครับว่า ข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยได้รับมาจากใคร เชื่อถือได้หรือไม่มาจากแหล่งที่มาไหนนะครับก็เป็นหลักการของกาลามสูตรนะครับในการพิสูจน์ ก่อนที่จะเชื่อนะครับต้องมีการพิสูจน์นะครับก็เป็นหนึ่งในหลักการทางพระพุทธศาสนานะครับที่จริงๆผมก็เป็นชาวพุทธอยู่แล้วก็ใช้หลักการนี้มาพอสมควรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับในการที่ให้ผมและทีมงานรังสรรค์คลิปวิดีโอใหม่อยู่เสมอนะครับเพื่อเป็นการประดับอาหารสมองนะครับมายังทางผู้ติดตามรับชมทุกท่านรวมถึงประชาชนโดยทั่วไปนะครับจะได้รู้ ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เราคงจะไม่สรร สร้างวาทกรรมอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเราพูดแต่ข้อมูลและข้อเท็จจริง นะครับโดยปราศจากข้อขัดแย้งในทุกกรณีครับ <coughs> สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับผมเอ็นกันโชคนิราชภัยทีมงานเบื้องหลังรวมถึงช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปและกัลยาณมิตร ให้มีแต่ความสุข ความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยพบเจอแต่กัลยาณมิตรดึงดูดเงินทองโชคลาภสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตให้ห่างไกลศัตรูหมู่มารและพาลชนทั้งหลายห่างไกลจากปัญหาอุปสรรคทั้งปวงทุกประการครับ